ตอนนี้นะครับผมเรากำลังมา ดูป่า อะไรนะแม่เนี่ยเขาจะป่าอะไร
มะนาว
กำลังมาเอามะนาวใช่ไหม เอาครับผมหาลูกใหญ่ๆมาเอามะนาวกันนะ เอาให้เต็มถุงเลยเหรอเนี่ย ฮะ เต็มถุงเลยเนี่ย
ไม่ค่อยมีมันยังไม่โต
เอาแล้ว ได้ลูกนึงแล้วไหนไหนไหนดูดิ ลูกมะนาว
มันยังไม่แก่
หัวเท่าแม่เลยดูลูกใหญ่เท่าหัวแม่เลยอะ
มันยังไม่แก่ มันหมดรุ่น ดูไว้เปลือกไข่มัน ยังต้องไข่ไม่มี มันอยู่ในตู้อีก2 ถุง ไข่มันเรียกซื้อ
ไปครับผมตามไปเรื่อยๆ
ตกค้าง
แม่อธิบายอุปกรณ์นี่คืออะไรเนี่ย
ไม้สอย
อ๋อไม้สอยมะนาว มา ได้เลยนะ
ได้ลูกใหญ่
ลูกใหญ่แล้วเอาได้มา ปกติลูกสีเขียวกับสีเหลืองนี่อันไหนกินอร่อยกว่ากัน
เหมือนกัน
เนี่ยเปรี้ยวเหมือนกันใช่ไหม
เปรี้ยวเหมือนกัน
เอาแม่อันนี้มะนาวไปเนี่ยต้นอะไรเนี่ย
พวง
อันเนี้ยนะ อันนี้มะนาวพวงโอ้ เอาละครับผม มาแล้วมาแล้วมองแล้วเล็งแล้วเล็ง
ปวดท้อง
เฮ้ยแม่เจอแล้ว มะนาวเหมือนกันเนี่ยอันนี้มะนาวปะเนี่ย เนี่ยใช่ไหมเอาไหม โอ้โหโอ้โหมีหนามด้วย โอ้แม่เจ้า
น้ำก็มีหนามอีลูกกระโปกเอ้ย
โอ้ my god มีหนาม ได้แล้วครับผม3 ลูก โอ้โห เข้าลึกอย่างนี้เลย เหมือนเขาจะได้เจอแล้วครับผมเหมือนเขาจะได้เจอมะนาวแล้ว <laughs> เอาแล้วครับผมเริ่มต้นแล้วครับผมหวดไปแล้ว หวดแล้วครับผมเอาลูกไหน
ลูกใหญ่
เล็งแล้วครับเล็งลูกแล้วแปะไปแล้ว ไม่ล่วง ไม่ล่วง ตอนนี้ โอ้โห ใจไม่ถึงทำไม่ได้ครับผมเอาลูกใหญ่เขาบอกเอาลูกใหญ่ครับผมล่วงมาแล้วลูกมาเลยเลย
ลูกเล็กหล่นหมด
ดูดิลูกใหญ่ๆเลยอะใหญ่มากเลยอะลูก
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ครับผมโอ้โหร่วงมาแล้วลูกใหญ่เหมือนกันนะ
นู่น
นี่ครับผม ลูกที่สี่ รู้เปรียบ <laughs> ตอนแรกบอกเล็งลูกใหญ่ได้ลูกเล็ก
เอาลูกเล็กมันสอยผิด
โอเคครับผมอ่ะ
ไม่ได้
วิธีการเล็งของเขาวิธีการตีของเขาดูดีๆครับดูชัดๆนี่ครับผมย่องย่อง ย่องเบาครับผม เอาแล้ว
ต้องเอาตะไม้ยาวมาหนีบมันใช้ไม่ได้
เอาแล้ว
ฟาดหมด ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วครับผม
เจอมันมาไม่ได้โอ้
พอแค่นี้เอาได้ไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้มันสอยมันไปฟาดลูกเล็กหล่นหมดเลย
ไม่ต้องลองเราต้องลองดูก่อน
ไม่ลองไม่เอา
ลองก่อนมา
มานี่
เอา
มันไม่มีอะไร
หมี
มีแต่ลูกเล็ก
เอา นี่ไงเนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ย
ไม่เอา
เอา ยังไงเด็ดแล้ว ครับขอให้ ต้องนานๆต้องนานๆ เออ โอเค เอาให้เต็มถุงไปเลย ยังไปไม่ได้ คลิป
เอ๊ะ
<laughs> อ๋อคือเราเอาที่มันเอาง่ายๆก่อนนะเถอะ ไป เด็ดไปโอเค เอาครับผม พลิกมาด้านนี้มั่งโอ้แม่อันนี้ไม่ตายแล้วเนี่ยดูดิ มะนาวอะไรสีน้ำตาล เอามาดิ เอา หนูก็จะเด็ดมาให้หนู
กินได้ที่ไหนมันแห้ง
เอาก็เราต้องมาดูกันก่อนนะทำไมมันเป็นสีน้ำตาลเนาะ
มันตายห่า
นี่ครับ เรามาเช็คกันก่อนว่าทำไมมันเป็นสีน้ำตาล น้ำแม่ว่ามันจะมีน้ำไหม
ไม่มีตาย
ไม่มีน้ำนะแม่บอกไม่มีน้ำ
แห้ง มันแห้ง
ดูผมกัดไปไม่มีน้ำจริงๆด้วย ฟันแทบหลุดอะ
มะนาวจะหมดแล้ว
เต็มเลย
ดูมะกรูด
เอามะกรูดแทนมะนาวแทน
เก็บมะกรูดไปขาย ไป
ไปไหน
เอาแล้วพอกลับบ้าน
เฮ้ยไม่เอา
หมดแล้ว
ยัง ตรงนู้นเรายังไม่ได้ไปสำรวจเลยใช่ไหม ไปสำรวจตรงนู้นก่อน ไป เอาแล้ว เอาแล้ว เดินไปแล้วเดินไปแล้ว กำลังตามไปติดๆครับ หาลูกมะนาวอยู่ นี่
ลูกมันยังไม่โต ไม่แก่
เอาแล้วเดินมาแล้วครับผมหาลูกมะนาว แงะขึ้นไป งง งง
มันงงคันหัวเว้ย
เอาเงี้ยนึกว่างง
มันมีแต่ลูกเล็ก
เอาแล้ว
ลังดกเห็นไหมเนี่ย ขายไปยัง
ลูกเล็กๆมีแต่ลูกเล็กๆจัด
มันมาไม่ดก ยังไม่แก่
ไปไหน
ไม่เอาแล้ว
เอาอีก
อ๋อ เอ๊ะ
เนี่ยมันยังมีลูกใหญ่ๆอยู่เลยด้านบนแม่ไม่ดู เนี่ย
แล้ว
มี ฮะแม่ ไปไหนเนี่ย ฮะ ตอนนี้กำลังจะไปไหน จะไปไหนเนี่ย
กลับบ้าน
กลับบ้านครับผม นี่ตรงนี้ก็บ้านเราเนี่ย เนี่ยก็บ้านเรา <laughs> กลับบ้านทั้งไหน
น้ำแห้งเลยเป็ดว่ะ
เอาแล้ว
ไม่เอาน้ำให้เป็ดมัน
ไหนน้ำตรงไหนแห้ง เนี่ยนะน้ำแห้ง
มันกินไม่ถึงแล้วนะ
อ่ะ ได้ถุงนึงแล้วเนี่ย ได้เลยเนี่ยเขาจะซื้อเลยเนี่ย
ใส่ตู้เย็นไว้เวลาใครมาเรียกก็หมอไปเก็บมันจะไม่มีแล้วไง
ถุงละเท่าไหร่ดูเหอะ
20 บาท
ถุงเนี้ยนะ
ไม่อยู่ สดอยู่ไม่มี เหมือนมันก็ไม่ดับพัดลมแล้วติดไว้ไหมอ่ะ เปิดเป็นบ้านคนรวยเลยนะ
อ่ะ โวยวายใหญ่เลย เอา ครับผมเขาเริ่มใส่รองเท้าแล้วนะ
อะไรมึงจะมาเดินตามกูทำไมแล้วกูจะไปเดิน
เขาเริ่มใส่ตอนรองเท้าแล้วนะครับผมตอนนี้เจาะลึกเจาะเด็ด เหมือนข่าวเด่นข่าวดังในวันนี้อ้าวเขาเปิดน้ำก๊อกครับ รดน้ำ โอ้ my god ต้นอะไรนะรดน้ำเนี่ย
นิยม
มะยมครับผมตามมาด้วยเป็นต้น
อ่ะเทใส่ดิ
อะไร
จำปี
ต้นจำปี ต้นจำปีครับผมเขาได้รดน้ำต้นจำปีอยู่ตอนนี้ จำปีเป็นเพื่อนจำปาใช่ไหม นั่นเนี่ยจำปีเป็นเพื่อนจำปานะครับผม เอาแล้ว แม่จะมาลดกี่ต้นเนี่ย ฮะ
รดลำไยเลยเห็นไหม
เฮ้ยลำไย ลำไยอะไร
ลำไยกะโหลก
ลำไยกะโหลก ลูกไม่มี
มันก็ไม่มีดกจะตาย
ไหนไหน
อ่ะก็นี่เนี่ย น้อยเนี่ยมันยังไม่แก่
เนี่ย เนี่ยนะลูก
มันยังไม่แก่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกี่ปีแล้วนะฮะ กว่าจะได้กินเนี่ย
ก็ได้กินเนี่ย
เอาละครับผม รดน้ำ จะต่อสายยางแล้วดูสเต็ปในการต่อ เอาแล้วครับผมหยิบสายยางขึ้นมา แล้วก็1 2 3พึบ พึบพึบโอ้โหโอ้โหโอ้โหน้ำกระเด็น โอ้ยใส่ต่อไม่ได้ ต่อไม่ไหว โอ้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 ยังไงยังไง ไม่ไหวครับต้องใส่ท่อตัน เขาก็ยังไม่ละความพยายาม ในการต่อท่อครั้งนี้ อึบ อึบ ได้หรือไม่ไม่ได้ อึบอึบสุดแรงเกิด อึบต่อได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
ได้
ได้แล้ว โอ้โหสุดยอดจริงๆคนนี้ <laughs> น้ำเต็มหน้าเลย เอาละครับ ตอนนี้ กำลังเติม น้ำให้เป็ดอยู่ มาบเข้าให้ เป็ดมันร้องกาบกาบจริงเหรอแม่ ฮะ ฮะ เราลองมาเช็คดูไหมว่าเป็ดมันร้องกาบกาบจริงป่ะ มา
เป็ดอะไรมันจะมาลองปะเป็ด
ไม่ร้องมันดิน โอ้โหแม่ฟังเสียงมันดีๆ
มันลอง
มันร้องแล้ว
เป็ดตัวผู้มันก็ลอง เป็ดตัวเมียมันจะลองกลับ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 
มันจะตายยังไงก็ไม่รู้
ลองอย่างนั้นเอง
มันเหมือนขาดใจตาย
ใส่ไว้งั้นเนี่ยไอ้มันตุน
แล้วไปไหนต่อเนี่ยทำอะไรต่อ
ไม่ทำอะไรแล้ว
ฮะ
จะมืดแล้วเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้ว
จะเข้าบ้านแล้วเนี่ย อันนี้เขาเจาะประเด็นเจาะลึกประเด็นแม่เนี่ย ครับผม
ทำไม
เธอสวยจนควายลม <laughs> อะไร